ตัวนี้ละ
สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ยเด็กๆก็บ่กินฮอดข้าวพูน ซุ่มแซวกันอยู่พุ่นแหละบ่กินข้าวเพิ่นว่ายัดอ้วนเพิ่นว่า
กินอย่างอื่น
กินมีแนวกินอย่างอื่นกินหมากไม้กินอีสังไปเพิ่นมีแนวกินหลายอัน เอาสบายดีบ่ลุงหน่อยเร็วลูกถูๆเร็วถูบ่ลุงหน่อยเร็ว ถูๆบ่ลุงหน่อยเร็วเร็ว
สวัสดีพี่น้อง
โอ้โห เอามาซอยใส่น้ำลังก็ได้มะ กิน กินกินกินทำได้ไหมเนี่ยอยากกินน้ำเด้ให้กินน้ำแน่ มาอย่างคือใหญ่แท้ลูก
ได้ป้อนเขามา
พักยังว่าการคนเห็นคนลองเหรอพักยังว่า
เจ้า
ไม่มีอยู่แล้ว
ลูกตั้งแก้วนะ
นั่นละนี่ ผักหอมเปะผักกระนั้นผักเสริมน่ะต้มใส่น้ำกินที่ว่าเขาเห็ดของใส่ เจ็ดใบ
มาทำกินข้าวกับยาหาบ่
กูไปเรียนของก็ไปกินกับเพิ่มเด้อ
ข้าวห้องเอื้อยลูก
นั่นละแก้ของคนเห็ดคนลอง
เออบ่ห้องเขาอิ่มแล้วบ่บ่ห้องเขาบ่
กินต้มน้ำมันผักหอมผักเสริมน่ะคือว่าจางไปเลยจืดไปเลย
เออ
ตอนแรกน้ำกันเด้อพี่น้องสบายดีเด็กๆก็บ่กินน้ำสั่ง
อาหารแซ่บเลยทุกแม่ กินแล้ว
มาเด้อมือไปเกี่ยวเขาเมื่อยได้
แม่บ่แล้วใกล้อยากแล้วอะไรพี่น้องเอ้ย
หมอนั่นแหละ
ใช่แล้วแหละบ่เฮิงบ่ได้ดอก
นี่ตัวบชุก
เลือกไก่เคียงบัด
ยังไม่ได้ใส่น้ำอีกยับตัวน่ะกะเขาเคี้ยวน่ะ
มีอยู่ไห้ใหญ่ๆอยู่นะ
เจ้าบ่ได้ชงเลยเดี๋ยวนี้
บ่ได้เข้าไปเบิ่งเลยมันไกลเลย
มันน้ำมันไหลไปไหนฉันมันจะไปหุงหายตัวน่ะตีมันจะตีมันวางตัววางเกี่ยวเขา
กินปลาบ่ กินบ่ปลา
กินค่ะ
กินปลาบ่
มันนอกเลย หายละลายน้ำ
น้ำพ้นเหรอ
กินเห็ดเลยปวกกันบ่ได้กินอีก
คือมันแสดงเข้าไปว่าค่า
เนาะ
จาง
อันนั้น
ชิมตอนแรกมันมันห่อน
โอ้ เห็ดก่อบอกทางดินเนาะ เขาออกไม่ง่ายหรอก
มาเด้อน้อยรับชาดิ
จะเสียใจนะ
จะมาไปต้องห้องกลางคืนเด้อ
เนี่ยมันยังกินอยู่
มากินซะก่อน
มาแม่มาปั่นไหมชูกินง่าย
ปั้นไปที่หาข้ามกันยังดี แล้วก็เพาะขึ้น
โอเค รู้เรื่อง
ทำอะไรอะจบ
ไม่แล้วเขาไปให้
เท่าไหร่วะ
มันก็ลองคนแรก
อืม มันก็จักหมักเสร็จนะคะเนาะ
โอ้ สองคนพูดถูกเลย
จากว่าในทีมจะเถื่อหมากันจังเป็นนะเกิดว่า
จาก
ผม
ถ้ามาเข้าผสมฮะ
ให้วางเขาก่อนมาครับ
เข้ามาขึ้นนั่นอยู่เล็กหน่อยอ่ะ
ก็รสดี
มันเป็นราคาราคาแล้วมันจะกินก็มันบอกกิน กินยุราคา
บอกกินบอกกิน
รสชาติ อะไร
คนยากธรรมชาติ
ทำไมแล้วมันนั่งป๊อกก็ มันหาแล้ว
จ้าจ้า
อาจะมาห้องเขา มามากินปลา
เพิ่ม
กินได้จังจังบ่จังนมปันได ไปกินข้าว
เขายังไม่ให้งอกขึ้นงอกเลย เต็ม
มัน ไปยัง
เอามันเนี่ยจ้ะ
มันจะได้ไปซื้อกระสอบมาเจียกับเจ้า จะได้ตักเขาตัวเรือ
มันเกลือกินมันแข็งมา
คนนะ เด้
ไปสกติก
จูนมันกัดนกพ้นมาแล้ว มันทำให้จูนซ้ำ
มาทำมือแข้งใหม่บ่ แข้งจะบ่ ไปปะลุงเด้อ ปะลุงเด้อ มันที่ขับไปยังมานี่ เอาปะลุงมากินข้าวได้ไหม เออเฮ้ยเฮ้ย แม่มันขึ้นแม่บอกอย่าถีบแม่ได้ อยู่ซื่อ
ไม่ที่แม่นี่ก็มาคือพ่อ ที่ว่าเมื่อขี้แล้วกันเพื่อคือจะมันเพิ่นคือสีมันนอนเองนะ คอยลงคอยลงแล้วบัด เบิดมัน หลับ
รับปีกเลย
23 โมง
เอาสามโมงใครอยู่
เรื่อยเด้อเรื่อยเด้อเรื่อยเด้
ไปทางมังเลยไปแล้ว
มันคงทำโมงครึ่งบ่
ตกลงขึ้น
วันแรกเขานอนแต่เว้นเด้อ เรื่องกันเลยเด้อสัญญากันเลยเด้อนอนแต่เว้นเด้อ
อย่าหลอกเด้อ อืม ถูเด้อ อย่าหายเด้ออย่าแมวเด้อ นั่นสัญญาแล้วเด้อ
โอเคเลยบ่
โอเคบ่
โอเคโอเค
น้ำเห็นเซมาบ่ ไงแล้วเนาะ
มันเปล่า
โอ้ยลืมเกิบ
เก็บไปทางนะ เพิ่นเขามาถาม
อืม
หน่อยเขาก็มาถามแล้วถือลูกเนาะ
เขามาถามกับเสร็จบอกแม่มัน เห็นมันเนาะ
เนาะ
มาถามกับเสือหนาเอาให้เอาให้
อืม เอามาใส่เอาอยู่นะ เดี๋ยว
เจอลูกไปคนหนึ่งตุยตุย
ฮะ
อืมคนเราก็บอก
โอ้ปีนกองเข่า กอบเข่าเต้นขึ้นเต้นลงตูดขึ้นตูดลงขี่รถ
ลูกเขาอ่ะ
แต่มันขับเพิ่นเนาะ
มีจังหน่อย
มันเตี้ยๆเนี่ย
มันคือเสียแล้วลูกคนละ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ลูกผู้ชาย
มันมีลูกใครผู้น้อยมานำ
หากับบูจักเขาขอนะ
นี่อยู่บ่ผู้แปด
อืม นี่
เราทำไมใช่เนาะ เขามาขอเขาเนาะจ้า เขาจิ้มน้ำเนาะ
คุณที่กินยาดองน้ำกันนั่นแหละมาแต่บ้านมาบางนอกตัวหนักนะเบิ่ง
อืม
อืม
มันแม่นบ่มาในขี้แหละสูง
สูงสูงมันก็มา
ๆเออ
เป็นอย่างนิดนะ แต่ก่อนเพิ่นก็ยู่ขึ้นยู่ลงยู่ลงบ่
อิหยัง
อืม มันบติดดิ ใส่กันอยู่มาหันจะเฮ็ดติ้ว
ในขี้แหละนะบ่
แล้วซูเปอร์ครับรถ
มีคนขับรถได้
อยู่คุมรถ
อ่ะ
โอ้
ให้ด้วย
ทีแรกก็เอานำผู้ขับเป็นมาแล้วก็มาเฮียนให้คนนี้คนนี้เป็นแล้วก็ มือครัวเด้
อืม
มือก็ยัดเขาเป็นอยู่ได้มืออะ มือมือพยาคายเลย
เออใส่ถุงมือบ่
อืมเอาเห็ดมือใส่ยังเลยเห็ดแล้ว
มืด
ไม่อยากกินเลยครับงานบร้ายคือหัวหน้าแล้ว
มืดคนหนึ่งไปเอาน้ำมันสั่งให้มืดคนหนึ่งไปตามมืดคนหนึ่งคนมาทางไหหน้ามืดคนหนึ่งไปพี่ เพื่อที่ได้ปั่น
กินอยู่นอกน้ำลายเลยแบบ
อืม
ครับมันดีใครกว่าอยู่บอนอื่นอยู่ เบิ่งเลยเนาะ
อืม เฮ็ดลูกเฮ็ด
มีงานก็ไปเฮ็ด
ว่า
ทำแบบนั้นไปให้ ทำแบบนั้นไปอยู่
อาขี้ซี่นะ
คดกับคดควนอยู่แล้วเกลือเป็ดเกลือไก่
ยัง
งัว
มันสุกอยู่บ่
ฮะ
ยังงัวเห็นแล้วเขา เจ้านะเขาผม
เขามีงัวบ่
เต็มรถ นี่นะ มันที่หาตัวบอกมันเคยมา
อ้าว
มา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 
คนเด้อคนเด้อไปเบิ่งหนังโลกเลย
เอื้อยกัน
มาดูพี่น้อง
เบอร์ เอากินปลาเนี่ย เออพอ
ให้ลูกอ่ะ
กินปลาเนี่ยแม่ป้อน เดี๋ยวพอจะไปหาให้ใหม่เด้อ มันสิมาเนี่ย
บ้ามันค่ะ
ว่า เฮ้ยบ่เฮ้ย ไปเรียก น่ะมันมาบ่ได้มันมาเบิ่งนะ ทำกินข้าวที่เกี่ยมเบิ่งเด้อลูกเด้อ นี่ว่าสิกินข้าวเก่งแล้ว อย่ามาสู้กันเลยว่าสิ
พ่อพาพ่อดาวไปแล้ว
โทรศัพท์ไผ ฮะ
พยายามจะลองเติมอยู่เงินน่ะเขาบอกเขา มาแล้วกัน เติมเงิน
ลงมาพอได้เนี่ย เติมไปพ่อจะโทร กระยาดอกพอดาวเติมน่ะ
ไว้ก็มันยังเตะ แต่มันนะ
ได้เออ ลา
เจ้าหน้าไม่บอก
มาไปข้างหน้าตอนที่สวนเนี่ย มันบ่เหมือนให้เรื่อยๆที่นอนล่ะ นอน
เอาเลย
ก็คือ
นี่ว่าเขา
เฮ้ยลงเลย กินปลาเนี่ยไม่กลางหลาย
เขาสั่งแล้ว
โอ้ยกินมาได้มันกลางหลายบ่กินไปทางเนาะ ให้มันใส่คอเนาะ โอ้ย เออให้แม่ป้อน คมหยา
ไม่ แซ่บพี่น้องเอ้ยกินสองเสาบัดนะเนี่ยอิ่มแล้วไปแล้ว พบกันใหม่เด้อขอบคุณอะไรที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์
กินข้าวแซ่บเพิ่นติบ กินครับ
สองสาวคุณพ่อ ท้องพ่อเพชร เนย บ่เห็นจ้ะ